Scan กองทุนหุ้นสหรัฐ ยุโรป และญี่ปุ่นได้แล้วบน Trademan สำหรับวิธีการใช้งานตัว Scan กองทุนหุ้นสหรัฐ ยุโรป และญี่ปุ่นนะครับ ไปในส่วนของเมนู ในส่วนของกรุ๊ปให้เลือกเป็น Analysis ครับ ในส่วนของ Template ให้เลือกเป็น Scan ค่าตั้งต้นของ Scan เนี่ยมาอยู่ที่ Stock หรือว่าหุ้นนะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Fund หรือว่ากองทุน สำหรับวันนี้เราจะพูดถึงในส่วนของกองทุนหุ้นสหรัฐ แล้วก็คลิกซ้ายที่กองทุนหุ้นสหรัฐนะครับ เขาจะมีคำอธิบายว่าลุยโอกาสลงทุนนะครับในดินแดนแห่งนวัตกรรม ศูนย์กลางของบริษัท เทคโนโลยีนะครับของโลกเลยอ่าแบบนี้นะครับ ตัวข้อมูลเนี่ยล่าสุดอยู่ที่วันนี้คือวันที่บันทึกเทปตอน บ่ายโมงสามสิบหกนาทีอ่านะครับ คลิกที่รายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อดูว่าตัวเงื่อนไขการสแกนมีอะไรบ้าง ก็มีทั้งหมด สี่ ข้อย่อยนะครับ เป็นในส่วนของ อี พี เอส นะครับอ่า มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นนะครับใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยมีกำไรเติบโต ค่าเงินบาท แล้วก็ เอส เอ็ม เอ บางคนบอกว่าเห็นแบบนี้สงสัยว่าคืออะไรนะครับ ให้ไปมองด้านขวามือตรงนี้นะครับ ในส่วนของบริษัทสหรัฐนะครับ มีแนวโน้มผลประกอบการแข็งแกร่งนะครับ ส่วนใหญ่ของบริษัทในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยมีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ ค่าเงินบาทอ่อนค่านะครับ เทียบกับดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ทิศทางตลาดจากเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่หรือว่า เอส เอ็ม เอ อ่า ทีนี้มาดูในส่วนของอัตราผลตอบแทนเนี่ย ปัจจุบันที่ยังไม่ได้ขายหมายความว่า กองทุนที่ติดสแกนนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยมีติดอยู่สองกองนะ เอส ซี บี นะครับ ยู เอส เอ พี กับ เอส ซี บี อาร์ เอ็ม ยู เอส เอ วงเล็บ A ตรงนี้นะครับ สองกองนี้เฉลี่ยนะครับ ขาดทุนอยู่เนี่ย ขาดทุนอยู่ที่ลบนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ อ่า ยังไม่ได้ขายก็คือยังถืออยู่นั่นเอง ทีนี้มาดูในส่วนของผลตอบแทนย้อนหลังที่ขายแล้วเนี่ย ก็ หนึ่ง เดือนบวก ศูนย์จุดสามสี่ นะครับ สาม เดือนบวก ศูนย์จุดสามสี่ หนึ่ง ปีบวก หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด สาม ปี หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด แล้วก็ตั้งแต่เริ่มก็เป็น หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด เหมือนกัน ทีนี้เราสามารถดูรายการที่ปิดแล้วก็คือรายการที่ซื้อนะครับกองทุนแล้วก็ขายออกไปแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ พอเวทน้ำหนักกันปั๊บก็จะกลายเป็นประวัติที่ขายแล้วตรงนี้ผลตอบแทนตรงนี้นั่นเอง อ่า นี่คือคือที่มานะครับ อ่ะ ทีนี้มาลองดูกองทุนหุ้นยุโรปบ้างนะครับ กองทุนหุ้นยุโรปเนี่ยก็เป็นบริษัท อ่า ขนาดใหญ่นะครับ เป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวเทคโนโลยีกับสินค้าแบรนด์ดังต่างๆ อ่า แบบนี้นะครับ ทีนี้ ตัวไส้ในของเงื่อนไขเนี่ยก็มีทั้งหมด สี่ ข้อย่อยเหมือนกัน อ่า แล้วก็สามารถดูรายละเอียดได้ตรงนี้ ทีนี้อัตราผลตอบแทนเนี่ยมีติดสแกนอยู่หนึ่งกองนะ เป็นกอง เค ที Euro ห้าสิบ เอ ตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้ขายเนี่ยได้ กำไรเฉลี่ยนะ บวก หนึ่งจุดศูนย์สอง อ่า ที่ขายแล้ว หนึ่ง เดือนคือบวก ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ที่ขายแล้วเนี่ยก็ สาม เดือนคือติดลบ ศูนย์จุดเจ็ดสอง หนึ่ง ปีลบ ศูนย์จุดเจ็ดสอง สาม ปีลบ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ ตั้งแต่เริ่มคือลบ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า แล้วเราสามารถดูรายการที่ปิดแล้วเนี่ย อ่า ก็เป็น สาม กองนี้นะครับ เฉลี่ยกันนะครับ อ่า สุดท้ายเป็นกองทุนหุ้นญี่ปุ่น อ่า หุ้นญี่ปุ่นเนี่ย ก็คว้าโอกาสใหม่ในดินแดนอาทิตย์อุทัยนะครับ ก็ คำอธิบายก็มีสี่ข้อย่อเหมือนกันเงื่อนไขนะครับ อ่ะ ทีนี้ดู กองทุนหุ้นญี่ปุ่นนี้ค่อนข้างใจชื้นนิดนึงนะครับ ก็เป็นสีเขียวนะครับ และที่สำคัญวันที่บันทึกเทปเนี่ยมีแรงซื้อนะครับ คือ เป็นวันที่ควรซื้อกองทุนนะ วันแรกนะครับนะเป็นในส่วนของ เอส ซี บี เอ็น เค สองสองห้า นะครับ การแปลผลเนี่ยคือถูกตัวกับถูกเวลาแบบนี้นะถูกตัวกับถูกเวลานะครับ ทีนี้ วันที่มีแรงซื้อคือบ่ายโมงสามสิบหกนาทีนะครับ มีสัญญาณซื้ออยู่ที่ สี่สิบจุดแปดสาม อันนี้เป็นราคาหน่วยของ เอ็น เอ วี นะครับ มีแรงซื้อวันแรก อ่า ทีนี้ ที่ติดสแกนมีอยู่สองกองนะครับ อ่า แต่ว่าเป็นจริงๆเป็นค่ายเดียวกันของ เอส ซี บี นะครับ แต่ว่าช่องทางการขายเนี่ยจะแตกต่างกันตรงที่ถ้าเป็น E เนี่ยจะเป็นส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ครับ ถ้าเป็น สองสองห้า เนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนของทางบล.เองนะครับ อ่ะ ทีนี้ ถ้าไปดูในส่วนของรายการปัจจุบันเนี่ยที่ยังไม่ได้ขายก็เป็นบวก หกจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายการที่ปิดแล้วคือขายแล้วเนี่ยอยู่ที่บวก หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับ สามเดือนอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สาม อ่า หนึ่งปีอยู่ที่บวก ศูนย์จุดสี่สาม สามปีอยู่ที่บวก สองจุดหนึ่งเก้า แล้วก็ตั้งแต่เริ่มอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้า นั่นเอง อ่า ทีนี้ ที่ผมบอกว่าถูกตัวกับถูกเวลาเนี่ยในส่วนของการแปลผลเราสามารถคลิกดูที่ชื่อกองทุนได้เลยอย่างเช่นผมสนใจในส่วนของ เอส ซี บี เอ็น เค สองสองห้า ก็คลิกซ้ายไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะพาไปที่หน้ารายละเอียดนะครับ การแปลผล อ่า ก็สังเกตว่าถูกตัวก็คือ ผลตอบแทนดีเมื่อเทียบกับ อ่า เงินเฟ้อนะครับ ถูกเวลาคือกราฟเทคนิคเป็นขาขึ้น อ่า สรุปผลว่ามีแรงซื้อนั่นเอง อ่า แบบนี้เราก็สามารถสแกนกองทุนหุ้นสหรัฐยุโรปและญี่ปุ่นนะครับ เพื่อเปิดใจในการลงทุนหุ้นต่างประเทศได้แล้วนะครับ คราวนี้เพื่อนๆก็สามารถสแกนกองทุนหุ้นสหรัฐยุโรปและญี่ปุ่นได้แล้วนะครับ มาลองใช้ Trademan กันดูเพื่อลงทุนประหยัดเวลาเพื่อเรื่องสำคัญกว่าในชีวิตครับ